ครับ ทีมงานทิวากรม้าบักจ้อนนะครับ 30-70 นะครับ ของไอ้ลุงนะครับ ทิวากรม้าบักจ้อนนะครับ ปีศาจหางจากคำเขื่อนแก้วนะครับ อ่ะ ลุ้นกันนะครับ
มาขยับเลยครับ ขยับเลย
ครับ 30-70 นะครับ
ทุกหม่องปลอดภัย เอาเชิญกะทิ
ทิวากร
ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ
30-70 นะครับ
ขอให้ทีมงานทิวากรม้าบักจ้อน จงโชคดี
30-70 นะครับ
สอง หนึ่ง ไป
กับ
ไปลูกไป
ไปลูกไป
ดันไปลูก อย่าหยุด
ไปลูก ดันไป
อย่าหยุด
ไปลูก ดันไป ดันไป ที่นี่เลยนะครับ
ครับ การเดินทางเยี่ยม
ไปลูกล่างไป สวยงามนะครับ ไปเรื่อยๆ
เบิ่งการล่างการเลื่อย
เลื่อยไป
เบิ่งการเลื่อยการไหล ล่างไป
ล่างไป
45
สวยงาม
ตีลังกาเวิร์บ การวางหางเริ่ม หมุนตีเป็นวงแคบๆ ปลายควันสุดๆ รอบจัดๆ แต่เบา หมุน การขยับ การพลิก การวนเริ่มช้าลงครับ
สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะครับโอ้ย
ช่วงแรก
ลง ลง
ตอนนี้เริ่มช้าลง
สุดยอด หวานเจี๊ยบนะครับ
วงแคบๆ ช่วงแรก ตอนนี้เริ่มกว้างขึ้น
โอ้ย
กว้างขึ้นนิดหน่อย
สุดยอดนะครับ
เบา
ลง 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 ลง
110 คะแนน
สุดยอดนะครับ โอ้ย หมัดเด็ดนะครับวันนี้
เหมือนอีจ่อยเลย
เอ้ย น้อยๆ เตี้ยๆ อย่าโดด อย่าโดด อย่าเต้น
วันนี้พี่เป้ไม่มาเหรอ มา
ยอดนะครับผม
หรือไง
นี่ครับ ชุดใหญ่นะครับ วันนี้ของ
หมุนตีเป็น
ทิวากรม้าบักจ้อนนะครับ
ครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ ลงบ่ไกลนะครับ ทิศทางดีเยี่ยม ตามมาพี่น้องกะจั่งเบิ่งนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับ ตาพอเบิ่งได้ ดำชิมมิมชิมมิมอยู่ด้านซ้ายของก้อนดำๆ ออกมาหลายเติบ ก้อนด้วยกัน คอยพลิกคอยวน 290 ผ่าน ครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งนำ 300 ผ่าน ครับ เบิ่งนำ ครับ ให้ความสนใจนำ หางมันจะอยู่เหนือควันเด้อนะครับ เหนือควันแตกๆ ขึ้นไปนะครับ 10 วิผ่าน
ผ่านไปนะครับ เบานะครับ
เหนือกลุ่มควันขึ้นไปนะครับ ครับ ให้ความสนใจด้วยนะครับ ให้ความสนใจด้วย แพ้ 5 วิชนะ 5 วิเกิดขึ้นได้เสมอ ให้ความสนใจด้วย ดูกันไปเรื่อยๆ ครับ กำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาหากลุ่มควันนะครับ
30 ผ่านไปนะครับ
30 ผ่าน ครับ เบิ่งเด้อนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ดูไปเรื่อยๆ ครับ ฝั่งทางกะทิอยู่นี่เป็นรูปสีโล่งแน่อยู่นะครับ 40 ผ่าน ครับ มีหลายเลขเบิ่งนำ หลายเลขดูด้วย 50 ผ่าน ครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ลุ้นไปนำกันครับ หลุดจากกลุ่มควันลงมาแล้ว มันจะมีกลุ่มดำๆ นะครับ กลุ่มดำๆ น่ะ ก้อนดำๆ มันจะเบียดซ้าย 60 ผ่าน ดูกันไปเรื่อยๆ เลข 70 นี่สบาย เลขอื่นดูด้วย 70 ผ่าน
เบา
ครับ พี่น้องเบิ่งเลข 80 นี่เบิ่งคักๆ เด้อนะครับ 83 80 เบิ่งคักๆ นะครับ 8 9 80 ผ่าน ครับ ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา 385
เทพบรรลุครับ โอ้ย สุดยอดเลยนะครับ